เอาแล้วนะ สวัสดีจ้าทุกคนจ้ามาพบมาพ้อกับยายเพียวอีกแล้วนะจ๊ะเนาะกับยายเพียวกินแซ่บจ้ะ มามื้อนี้ได้น้ำพริกจ้ะมีน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูจ้ะทุกคน แล้วก็ผักลวก มีดอกแคลวก อ่ากวางตุ้ง ถั่วพูแล้วก็ถั่วลันเตา แล้วก็มีแกงไตปลานิดหน่อยจ้ะนี่เลย มาจ้ะมากินกันเลย มากินนำกันจ้ามามา มื้อนี้ได้ของมากเด้เป็นน้ำพริก ได้กินน้ำพริกต้องกินข้าวเยอะแน่เลยแน่เลยวันนี้ มาจ้ะมา อืม อืม ดอกแค ดอกแคที่อ้ายบ่แคมาจ้ะ อืม แซ่บอีกแล้วกินข้าวกับป่น อืม มาเด้อจ้ะมา อืม อร่อย อืม มากินนำกันเด้อจ้ะทุกคน อืม อืมแซ่บคัก อืม แกงไตปลาจ้ะ อืม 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 ไม่แห้งได้กินปน ได้กินข้าวกับน้ำพริกไม่แห้ง มาเด้อจ้ะทุกคนจ๋ามากินนำกัน อืม อืม ดอกแค อืม แซ่บมาก มาจ้ะมากินนำกัน อืม แซ่บครับ แซ่บกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ บอกเลย อืม ป่นปลาทูจ้ะทุกคนจ้ะ น้ำพริกปลาทู ถั่วลันเตา หวาน อืม มาเด้อกินนำกันจ้ะ อืม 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 แซ่บครับ แกงไตปลาจ้ะ อืม น้ำไตปลาข้นๆแบบ อุ้ยแซ่บยัง อืม ทั้งไตปลาทั้งน้ำพริกเข้ากัน อืม แซ่บมาก แซ่บที่สุด หมักถั่วพู แซ่บจ้ะ สุดยอดเลย มาเด้อจ้ะเด้อกินนำกัน ขอโทษขออภัยผู้ใดแบบ อัน ว่ากินข้าวกับมือแต่มันน่าเกลียด แซ่บจ้ะ กินแบบนี้ อืม อือฮึ เออกินแบบนี้กิน ข้าวเบิดหม้อเลยแบบนี้ อืม เติมแหน่แซ่บคัก อืม แซ่บอีหลีจ้ะทุกคนจ้ะ อืม กินนำกันจ้ะ สุดยอดเลย แซ่บ ทั้งกินมือจ้ะ ดอกแค ดอกแคที่อ้ายบอกแค อืม นะ น้ำพริกใส่น้อยหนึ่ง ยัดบึ้มเข้าไปเลยบัดนี้บึ้ม อืม แซ่บหลาย อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ คอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณจากใจอีหลี คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า